ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ ก็ตัวเลขเงินเฟ้อออกมาแล้วนะครับ ทุ่มครึ่งเนาะ ตัวเลขนะครับลดลงนะครับจาก ศูนย์จุดสาม เหลือ ศูนย์จุดสอง นะครับ ตัว Core Inflation Year ลดจาก สามจุดหก เหลือ สามจุดสี่ นะครับ Inflation Rate ของมันเดือนนี้ติดศูนย์ไปเลยนะครับ เท่ากับไม่มีนะครับ อ่า แล้วก็ตัว yearly นะครับ ออกมา สามจุดสี่ นะครับ เอ้ย สามจุดสาม นะครับ ลดลงจากเดิมมาอีก สามจุดหนึ่ง นะครับ ก็มาอีกจุดหนึ่งเนาะ ดังนั้นตอนนี้นะครับ ตัวเลขที่เห็นก็คือทำให้ ตลาดนะครับ มีแรงซื้อบวกกลับขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ btc ก็ขึ้นไปหมื่นจุดนะครับ เออ แล้วถ้าจากที่เมื่อวานลงมาแถวๆหกหกปลายๆนะ ตอนนี้ก็วิ่งกลับมาที่ หกสิบเก้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นไอ้พวกที่มองลงก็ เตรียมใจไว้เลยนะครับ น่าจะ กำไรหายหดหมดแล้วนะครับ ทีนี้เหลือคืนนี้นะครับ ตอนช่วงตีหนึ่งนะครับ เป็นช่วงวัดใจอีกหนึ่งครั้งว่า จะมีการกดตลาดกลับลงมาหรือเปล่านะครับ ที่ การลดดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นไหม ถ้าเกิดขึ้นนะครับ ราคาตลาดอาจจะวิ่งทะลุ เจ็ดหมื่น ขึ้นไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้มีการ ลดอัตราดอกเบี้ยใดๆ หรือยังคงที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ย ก็อาจจะแค่เป็นการชะลอชั่วคราว คิดว่านะ ชะลอชั่วคราว แล้วก็เดี๋ยว btc ก็คงขึ้นต่อได้อีกนะครับ ยังมองขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้ ข่าวแรกนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เขายังมองไว้ที่เป้าไว้ที่ หนึ่งร้อยเค อยู่นะครับ ตอนนี้ target ใกล้เคียงอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับ ก็อาจจะวิ่งกลับขึ้นไปที่ เจ็ดหมื่น ก่อน แล้วก็ poised to reach นะครับ หนึ่งแสน เหรียญนะครับ ก็จริงๆ ถ้าดูจาก Bollinger ตรงนี้มันไม่ได้ถึงแสนเนาะ ถ้าเราดูตรงนี้มันก็จะอยู่ประมาณแถวๆ เก้าหมื่น กว่านะครับ ดังนั้นก็อย่าไปเชื่อใครเขาเยอะนะ เออ ต่อมานะครับ อีกข่าวหนึ่ง Lender could decline further นะครับ but here's the catch นะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณนะครับว่า อ่า lender เนี่ย มีกลับตัวหรือเปล่า หรือว่าจะร่วงต่อนะครับ ตอนนี้ก็ ถ้ามาดูจาก ตัวแท่งเดย์เขาเรียกว่าแท่งแดงๆแล้วเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเละใช้ได้แล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้คิดว่าเนี่ยมันน่าจะค่อยๆ rebound กลับขึ้นไป หรือเปล่านะครับสำหรับ Render หลังจากที่มันขึ้นมาอย่างยาวนาน แต่ว่าถ้าดูจาก แมค ดี สัญญาณตอนนี้มันยังไม่ได้เปิดแท่งกลับตัวมา ดังนั้นอาจจะยัง มีโอกาสที่จะลงต่อก็ได้นะ ตรงนี้มีสามเหลี่ยมวัดใจนะครับ ถ้าเบรกสามเหลี่ยมขึ้นต่อเบรกสามเหลี่ยมลงข้างล่างก็ หมดรอบนะครับ หมดรอบ อ่ะ เปเป้นะครับ วันนี้ก็วิ่งซิ่งกันพอสมควรเลยนะ แก๊งน้องหมานะครับ น้อง อ่า มีเปเป้กับบ้องสวนนะครับ ตัวอื่นยังไม่ได้สวนกลับขึ้นมานะครับ อ่ะ แล้วก็ อัลโก้นะครับ Price Recovery Look Break as Seller Line Up นะครับ ก็ อาจจะเริ่ม อ่า มีแรงเทขาย มากขึ้น นะครับ ดังนั้นก็ ต้องระวังกันดีๆนะในช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวหลังไอ้นี่เนาะ หลังจากตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเฮ้ยมันอาจจะเริ่มกลับตัวขึ้นหรือเปล่านี่ Dogecoin มองไว้ที่หนึ่งดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ สาม reason why Pepe point for another seventy percent jump อันนี้ขอตามไปอ่านมันหน่อยแล้วกัน เออ เพราะอะไร อ่ะเขาบอกว่ามี pattern อะไร rising wedge นะครับ คือถ้า หลุดลงมาก็ลงยาว แต่ถ้าเกิดว่าไม่หลุดอาจจะดันราคาขึ้นไปที่แนวต้านได้อีกหนึ่งรอบอะไรประมาณนี้เนาะ เออ อันนี้ก็มาลุ้นกันต่อแล้วกัน แล้วก็ Bitcoin อี ที เอฟ เมื่อวานนี้นะครับ มีแรงเทขายออกมา แต่วันนี้ยังไม่ออกมาเนาะ เมื่อวานนี้เทขาย สองจุดแปดแปด แต่คิดว่าวันนี้เนี่ย ถ้าข่าวแบบนี้ออกมา คิดว่าน่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตลาดตอนนี้นะครับ ชั่วโมงนี้เราจะเห็นว่ากลับมาเขียวกันทั้งกระดานเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เมื่อเช้านี้ยังแดงปาดปาดกันอยู่เลยนะครับ Stacks เด้งมา เก้าเปอร์เซ็นต์ Lido เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ตัวแก๊ง Ethereum เนี่ยนะครับ ก็ถือว่ากลับตัวกันมาค่อนข้างรุนแรงเลยเนาะ ไอ เอ็น เจ นี่ถือว่าที่เด้งมานี่เด้งกลับแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ที อาร์ บี วันนี้มาแล้วนะครับ เออเท่ากับหลายตัววันนี้เราจะเห็นสัญญาณกับตัวค่อนข้างที่จะ ดูดีนะครับ ก็มาไล่กันดูคร่าวๆแล้วกันดู ดี เอ็กซ์ วาย ก่อนเลยนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย นี่ สิบห้า ทีนี่ร่วงกลับนรกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตามที่บอกเมื่อวานนี้เนาะว่ามันลากขึ้นมาเพราะว่ามันรู้ว่าข่าวมันจะมาไม่ดีมันก็ต้องขึ้นมาก่อน แล้วก็ทุบลงไปตามฟอร์มนะครับ กดรีโมทลากขึ้นมาก่อน เพื่อให้เวลามันลงเนี่ย มันจะได้ลงมาแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมีแนวรับนะ ฉันยังไม่ลงต่อนะ เออ นี่คือความขี้โกงของ ตัวเจ้าเฟดมันเองนั่นเองนะครับ ก็เหมือนบ้านเราเนาะ เออ น้ำมันเนี่ยก็คือขึ้น หกสิบ สตางค์นะครับ แต่เวลาลงอาจจะลง สี่สิบ หรือเวลาประกาศขึ้นเนี่ย ก็คือต่างประเทศเขาขึ้นปุ๊บเราขึ้นทันทีนะครับ แต่เวลาต่างประเทศเขาลงเนี่ยของเรารออีกสามวันค่อยลง หรือถ้าอีกสามวันมันมีประกาศข่าวว่าน้ำมันขึ้นอีกรอบมันก็ไม่ลงนะ มันก็ขึ้นต่อเลยนะครับ ดังนั้น ไม่มีทางที่น้ำมันมันจะถูกหรอกชีวิตนี้ในประเทศไทยนะครับ ถ้าแม่งยังใช้ระบบทุเรศขนาดนี้อยู่นะ เออ อ่ะ ต่อมานะครับ ตอนนี้เรามองเป็นลักษณะ downtrend นะ ก็มีโอกาสที่จะเลื้อยลงไปข้างล่างเรื่อยๆ แท่งนี้เป็นแท่ง อ่า แท่งเทของนะครับสำหรับดอลลาร์เนาะ ก็ลุ้นให้มันหลุดลงไปต่ำกว่า e double bottom เมื่อกี้แล้วกันนะครับ ทีนี้มาที่ทองคำนะครับ หลังจากที่ลงนรกไปนะครับ ตอนนี้วิ่งกลับขึ้นมาได้แล้วนะครับ แต่ยังมองเป็นลักษณะของ downtrend อยู่นะครับ แนวต้านตอนนี้ที่เห็นจะอยู่แถวๆสองสามสี่ศูนย์ที่โซนบริเวณนี้นะครับ ถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็มีโอกาสขึ้นมาแตะเส้นแนวต้านด้านบนเส้นกดตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าไม่ผ่านเส้นกดก็วิ่งเป็น downtrend ลงไปต่อ แต่ว่า จะลงไหมไม่รู้นะครับ ตอนนี้เหมือนจะอยากขึ้น ตัว เอส แอนด์ พี ก็เปิดเขียวมานะครับ NASDAQ ก็เปิดเขียวยืนกลับขึ้นไปได้ Total Market Cap นะครับ วันนี้เราจะเห็นว่า วิ่งขึ้นมานะครับเบรกแนวต้านไปได้แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะมีโซนที่เป็นโซนแนว รับเก่านะครับ ตรงนี้ก็คือโซนแนวรับเก่าเนาะ ที่ยังเป็นแนวต้านอยู่ในโซนบริเวณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องเบรกนะครับ ข้ามผ่านโซน สองจุดสี่เก้าห้า ตรงนี้ไปให้ได้ก่อนเพื่อ confirm นะครับว่าจะกลับตัวขึ้น แมค ดี ตัดขึ้น เว็บ สิบ ตัดขึ้น อาร์ เอส ไอ ยืนเหนือ ห้าสิบ นะครับ ตัว Oscillator กำลังกลับตัวขึ้นก็ ลุ้น <coughs> ว่าคืนนี้มันจะไม่ได้มีแท่ง แดงมาหือมาโผล่มาอีกหนึ่งรอบนะครับ ส่วน ยู เอส ดี ที นะหัวหักทิ่มกลับลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะลงมา retest ฐานที่ประมาณแถวๆโซนนี้แหละ จริงๆมันก็ถึงแล้วแหละนะ สี่จุดห้าแปด ถึงประมาณ สี่จุดห้าหก นะครับ แถวๆนี้เนาะ กรอบเส้นเหลืองตรงนี้นะครับ ห้าห้าห้าหก นี่นะครับ เออ ถ้า retest แล้วหลุดนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่เราจะได้ออกเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้คนก็ นี่หลุดแนวรับขาขึ้นไปแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะวิ่งลงมาข้างล่างเช่นโซนนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ ต่อมามาดูกันที่ Bitcoin Dominance นะ พยายามจะยังขึ้นอยู่นะ แต่ว่าเงินก็อาจจะมีโดนดูดกลับไปที่เอาคอยบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเราก็ยังเห็นว่า มันยังเหมือนกับเมื่อกี้มี fake out ขึ้นไปนิดนึงนะ แล้วก็กลับลงมานะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะยืนขึ้นไปต่อได้ไหวหรือเปล่า ถ้ามันยืนขึ้นไหวเนี่ยนะครับ ก็เป็นสัญญาณของการที่ btc จะขึ้นต่อยาวๆไปนะ อ่ะ มาต่อกันที่ btc นะครับ ตะกี้นี้วิ่งกระชากขึ้นมาที่ หกเก้าห้า ป่ะ ถึงป่ะ อ่ะ สี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ หกเก้าสี่สี่สาม ก็เท่ากับว่าไอ้ที่ลงมาวันก่อนเนี่ย วันนี้แท่งเดียวนะครับ วิ่งกลับขึ้นมาเกินครึ่งทางเลยทันทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นตามแผนที่เรามองเอาไว้ว่าให้เก็บของโซนข้างล่างแล้วก็ลุ้นขึ้นกลับขึ้นมาเนาะ เออ แต่ทีนี้ก็เหลือแค่ว่าคืนนี้เนี่ย ช่วงประมาณตีหนึ่งเนี่ยก็อีกประมาณสองแท่งสี่ชั่วโมงเนาะ ก็จะรู้ผลว่าจะขึ้นปั๊มขึ้นไปสุดตรงนี้หรือเปล่า แนวต้านที่เรามองไว้คือโซนเจ็ดสิบสอง นะครับ ถ้าผ่าน เจ็ดสิบสอง ไปได้ไปต่อเลย แต่ถ้าเกิดผ่าน เจ็ดสิบสอง ไม่ได้อาจจะย่อกลับลงมา retest โซน เจ็ดสิบ หรืออะไรต่างๆก็ว่าไป เออ คิดว่า น่าจะ เนี่ย เร็วๆนี้เดี๋ยวก็รู้เรื่องนะครับ ว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ถ้าเราดูจากแนวต้านสำคัญก็คือโซนนี้ก่อนนะครับ ที่เราจะต้องวิ่งขึ้นมาเจอกัน โซน เจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะครับ ก็คือโซนนี้เนาะ เจ็ดสิบหนึ่งสี่หก นะครับ ที่เป็นแนวต้านเดิมที่พยายามจะขึ้นจะขึ้น แต่ว่าโดนตบกลับลงมาก่อนนะครับ อ่ะ ตอนนี้แท่งสี่ชั่วโมงดูสวยงามมากนะครับ แท่งหนึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็คือเปิดแท่งเขียวมาหือมาโผล่มาแล้วนะครับ ทีนี้ลักษณะของตลาดเนี่ย ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าราคามันวิ่งขึ้นมาที่โซน overbought แล้ว แต่ว่าเรามีแท่งเขียวใหญ่มหัศจรรย์โผล่มาช่วยแล้วนะครับ ก็ เบรกออกจากเส้นกดตรงนี้เนาะ ก็มาลุ้นต่อว่าจะไปได้ไหม แต่ทีนี้พอมาดูในฝั่งของ ยู เอส ดี ที เนี่ย เราจะเห็นว่าเส้นกดตรงนี้ เอาจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็คือ เบรกมาได้แค่นิดเดียวเนาะไม่รู้จะกลับลงมาใต้หกสิบเก้าหรือเปล่านะถ้ากลับลงมาใต้หกสิบเก้าเราก็ยังมีโซนแนวรับก่อนที่จะเบรกขึ้นมาก็คือประมาณโซนหกสิบแปดนั่นเองนะครับก็ หลังจากที่วิ่ง sideway down อยู่ข้างล่างตรงนี้พอช่วงประมาณสักหกโมงเย็นเราจะเห็นว่ามันเริ่มมีแรงซื้อขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายมาเปิดแท่งนี้นะครับไอ้นี่ สัญญาณบอกว่าให้ buy ตามได้แล้วนะครับ <laughs> ก็ จะลุ้นเอาก็ได้นะถ้ายืนไหวไปต่อยืนไม่ไหวอาจจะวกกลับลงมาใหม่เนาะเออคืนนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี ประกาศอ่าไม่ขึ้นดอกเบี้ยแต่ก็ไม่ลดดอกเบี้ยหรืออะไรยังไงนะครับจะเอายังไงก็เลือกมาแล้วกันนะครับเออแต่ผมคิดว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับยังไง btc ก็ยังไม่น่าจะมีข่าวอะไรให้เพราะว่าถ้าเราดูจากดอกเบี้ยมันลดลงไปแล้วจริงๆเอ้ยพูดผิดหมายถึงว่าเงินเฟ้อมันเริ่มลดลงแล้ว ยังไงยังไงเดี๋ยวมันเร็วๆนี้มันก็ต้องประกาศลดแหละ เอออ่ะมาต่อกันที่ Ethereum บ้างนะครับ Ethereum ชนเส้นกดอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็เบรกขึ้นมาได้แล้วนะครับก็เมื่อวานใครที่ได้ของถูกโซนประมาณ สามพันสี่ร้อย ก็ยินดีด้วยนะครับที่ มันกลับขึ้นมาอยู่ในโซนตรงนี้ได้นะครับยืนเมื่อเช้าเห็นพยายามชนสามสิบห้าหลายรอบมากนะแต่ก็คิดไว้แล้วว่ายังไงมันก็ต้องผ่านขึ้นมาได้นะครับเออแล้วก็ ตรงนี้ราคานะครับมีการกลับตัวขึ้นมาที่โซนแนวต้านสามหกห้าศูนย์โดยประมาณเนาะตรงนี้ก็คือโลเดิมที่เคยเป็นแนวต้านมาก่อนนะครับถ้าผ่านอีกรอบบริเวณนี้ไปได้นะครับก็จะเป็นการวิ่งกลับขึ้นมาหาโซนสีฟ้าที่สามเจ็ดสองศูนย์ ถ้าผ่านสามเจ็ดสองศูนย์ได้ก็วิ่งกลับขึ้นไปข้างบนต่อ ละกันนะครับตรงนี้เรามีเส้นกดอีกหนึ่งโซนก็คือจะอยู่ที่ โซนประมาณแถวแถว สามพันแปดร้อย นะครับแถวๆนี้นะเออแล้วถ้าผ่านขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่งคราวนี้ก็น่าจะพุ่งฉิวแล้วแหละนะอ่ะ บี เอ็น บี นะครับก็เด้งกลับตัวนะครับหลังจากที่เมื่อวานลงมาแถวห้าร้อยเก้าสิบสองนะครับกลับขึ้นมาทดสอบแนวต้านอีกครั้งหนึ่งที่โซนหกร้อยยี่สิบห้านะครับถ้าผ่านหกสองห้าได้ก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปหกสามสี่ หกสี่ห้าอะไรประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับแนวต้านด้านบนก็จะอยู่ที่ โซนประมาณหกสี่ห้านั่นเองนะผ่านหกสี่ห้าได้ไปต่อก็เหมือนเป็นการวิ่งเบรกอ่า สามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นไปเนาะสามสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเบรกขึ้นไปแล้วก็ลงมา retest นะครับแต่อันนี้อาจจะ retest ลึกไปหน่อยเนาะเออตอนนี้ก็ขึ้นไป retest เหมือนกัน test แนวต้านนะครับอีกหนึ่งครั้งที่เคยเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้เป็นแนวต้านเนี่ยมึงกว่าจะผ่านได้สามครั้งแต่เวลามึงลงมึงรอบเดียวปื๊ดผ่านเลยนะโคตรจะไม่แฟร์นะครับอ่ะต่อมานะครับเรามาดูกันที่ เอ ดี เอ กันบ้างนะครับ เอ ดี เอ เปิดแท่งกลับหัวมาแล้วนะครับหลังจากที่ลงทะลุทุเรศลงไปข้างล่างนะครับจนถึงประมาณโซน สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ เลยนะมีการทำ lower low ลงมาด้วยนะครับต่ำกว่า low เดิมตรงนี้นะครับจากที่เรามองว่าเอ้ยมันอาจจะลงมา สี่พัน ก็ได้อ่ะโอเคยังโชคดีที่ยังลงมาไม่ถึงเนาะมีเปิดแท่งเขียวมหัศจรรย์กลับตัวมาแต่ถือว่าเป็นแท่งเขียวที่ ไม่ได้มี volume สักเท่าไหร่เนาะถ้าเทียบกับแท่งแดงที่มึงทุบมาสองแท่งนี้ต้องบอกเลยว่าอีวานตัวที่ลากกลับขึ้นมานี่คือมึงแค่แบบวานเด็กน้อยนะครับยังไม่ได้แบบเป็นวานตัวใหญ่ที่เข้ามาเก็บของอะไรนะก็คงคงจะมองว่ายังไม่ถึงรอบของมันที่มันจะมานะคนมันก็ยังไม่เข้ากันนะนะเออถ้ามึงบอกว่าโอเคประกาศเนี่ยเดี๋ยวมีช้างช้างหนึ่งช้างสองชัดช้าง festival นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปมึงก็บอกวันมาให้มันแบบชัดเจนแต่นี่ไม่เล่นไม่บอกวันอะไรมาเลยนะครับดังนั้นก็รอกันต่อไปนะ มาดู อาร์ เอ็น ดี อาร์ นะครับเมื่อกี้ อ่ะ Render หลังจากที่ร่วงลงมาสักระยะใหญ่ๆนะครับตรงนี้ก็มีการหนีออกมาเลยนะครับแท่งเดียวกระโดดหนีเพ่นออกมาจากแนวต้านนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเส้นกดสามเหลี่ยมมันยังอยู่ตรงนี้เนาะเออถ้าเบรกด้านบนหนีออกไปได้ก็จะเป็นการกลับตัวขึ้นแต่ถ้ายังหนีโซนประมาณสิบตรงนี้นะแนวต้านตอนนี้ที่กดมาตอนนี้จะเห็นว่าอยู่แถวๆประมาณโซนมันเก้า เก้าถึงสิบเหรียญนะครับตรงนี้เบรกสิบได้มาเจอกันที่สิบเอ็ดตรงนี้นะครับผ่าน เอ สิบเอ็ด ตรงนี้ได้ก็เตรียมออกตัวเดินทางนะครับต่อมาที่ ที อาร์ บี นะครับ ที อาร์ บี ตอนนี้จะเห็นว่าหัวเทียนเริ่มโผล่ออกมาแล้วตรงนี้ นี่ เรากดมาตรงนี้ ถ้าถ้าตีตามนี้ยังไม่โผล่แต่ถ้าเมื่อกี้ถ้าเรากดเส้นลงมาตาม ตามกรอบล่างตรงนี้ ถ้าเรากดตามตรงนี้โผล่แล้วนิดนึงนะครับแต่ว่ายังยืนออกไปถ้าดูจากสี่ชั่วโมงนี้อ่ะถือว่ายืนแล้วยืนแล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าแนวต้านอยู่ที่ร้อยเหรียญตรงนี้เนาะ อ่ะมันมีไส้เดิมอยู่นะครับร้อยเหรียญแล้วก็ตรงนี้เคยเป็นแนวรับเก่านะครับถ้าผ่านหนึ่งร้อยได้อาจจะออกเดินทางต่อนะครับสำหรับ ที อาร์ บี มาต่อกันที่ อ่า ไอ เอ็น เจ นะครับแก๊งมันก่อนเอาแก๊งมันก่อนอ่ะ ไอ เอ็น เจ นะเบรกสามเหลี่ยมกลับตัวขึ้นมาพุ่งปิ้วขึ้นไปเลยนะครับพุ่งปิ้วไปแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังเหมือนจะอยากขึ้นต่อด้วยนะครับก็ดูทิศทางแล้วเบรกแนวต้านโซนสามสิบขึ้นมาแล้วไฮเดิมตรงนี้ก็เบรกขึ้นมาแล้วสามสิบเอ็ดนะครับก็ เป็นสัญญาณการขึ้นต่อแนวต้านถัดไปจะอยู่ประมาณสามสิบสองนี่แหละใกล้ๆนะครับก็ถ้าผ่านสามสิบสองไปได้ก็จะเป็นสัญญาณกลับตัวที่ดีนะครับมาต่อกันที่ Solana นะครับหลังจากที่ลงไปเยี่ยมยมพบาลไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Solana ตอนนี้เปิดแท่ง Day กลับตัวนะครับ Reverse Engulfing มานะครับแท่งเขียวตรงนี้มานะนี่ผมปิดก่อน นะครับเปิดแท่ง Engulfing กลับตัวมา ก็มีโอกาสที่จะค่อยๆไต่กลับขึ้นมาด้านบนแล้วกันแนวต้านก็จะมองไว้ที่โซน ตรงนี้ก่อนนะครับแถวๆหนึ่งร้อยหกสิบสองขึ้นมาอีกทีนึงก็จะประมาณแถวๆหนึ่งร้อยหกสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตรงนี้นะครับเบรกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบได้กลับตัวขึ้นนะตรงนี้ถือว่าโชคดีนะครับมีการทำ double bottom สองทีแล้ว ไม่ร่วงต่อนะครับที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับถ้าร่วงต่อก็คือจบเกมแล้ว Solana นะครับแต่ถ้าไม่ร่วงตรงนี้ลุ้นเบรกกลับตัวขึ้นมายืนเหนือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบได้นี้ได้กลับตัวขึ้นต่อนะครับ อ่ะมาดูกันต่อในส่วนของ Lido กันบ้างนะครับ อ่ะ Lido เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็น downtrend ลงมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้นะครับกำลังลุ้น breakout ออกไปนะครับ เส้นกดตรงนี้มีทำ lower low นิดหน่อย แต่ว่าก็กลับตัวขึ้นมาได้นะครับ เออกลับตัวขึ้นมาได้ ตอนนี้ก็พยายามลุ้นที่จะผ่าน high เดิมโซนซ้ายมือฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าผ่าน สองจุดศูนย์หก ตรงนี้ได้น่าจะเป็นสัญญาณในการวิ่งกลับขึ้นมาโซน สองจุดสอง ตรงนี้ด้านบนต่อนะครับ โซนแนวต้านถัดไปใกล้ๆนะครับ แล้วก็เส้นกดตรงนี้อีกหนึ่งเส้น อ่ะ มาต่อกันที่ Rose เนาะ Rose นะครับเบรกขึ้นไปนะครับ สี่ ชั่วโมง แต่ว่าเกิด rejection ดันราคากลับลงมาค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงว่ามันจะ สวนคนอื่นเขาหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้ดันมาเกิดสัญญาณ bearish นะครับ ในส่วนของ อาร์ เอส ไอ ก็เลยอาจจะไม่ได้ไปต่อหรือเปล่า เออ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ต่อมาที่แอปเนาะ อ่ะ แอปนะ ตรงนี้นะครับ เปิดแท่งกลับตัวมานะครับ ชนแนวต้านต้องดูว่าจะเบรกกลับขึ้นมาได้ไหม ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นขึ้นมาทดสอบแนวต้าน แปดจุดหก ตรงด้านบนข้างๆ แถวๆนี้ก่อนนะ พอผ่าน แปดจุดหก ได้ตรงนี้เราจะเห็นแล้วว่ามีลักษณะคล้ายๆกับ อ่า นี่เห็นไหม bullish divergence ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเบรกได้ก็พุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับนะครับ แนวต้านใกล้ๆ แปดจุดหกสาม แล้วก็ขึ้นมาแถวๆนี้ก็จะมี โซนไหนอีกอะ โซนนี้เหรอ เออ โซน แปดจุดเก้า เนาะ โดยประมาณนะครับ แถวๆ แปดจุดเก้า ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเบรกตรงนี้ได้ก็ ขึ้นแล้วเนาะ อ่ะ Arbitrum นะครับ อ่ะ Arbitrum นี่เขาบอกว่ามันจะปล่อยล็อกเหรียญออกมา คนมันก็เลยไม่กล้าเข้ากัน ดังนั้นตอนนี้ราคามันก็เลยร่วงลงมา เริ่มมีสัญญาณกลับตัวมาบ้างเล็กน้อยนะ ก็ต้องดูกันว่าจะเบรกหนึ่งดอลลาร์กลับขึ้นไปข้างบน แนวต้านด้านบนไหวหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้จะเห็นว่าชนแนวต้านตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ จนถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้า แล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกๆจุดศูนย์ห้าเนี่ยนะครับ ก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ด ตรงนี้ก็คือยัง ยังอีกค่อนข้างไกลนะ Arbitrum นะ ช่วงหลังดูแย่นะ เออ อ่ะ ต่อมานะครับ มาดูที่ Polkadot กับ เค เอส เอ็ม กันนะครับ ว่ามันลึกสุดใจหรือยัง นี่ ตรงนี้เรียกว่ากลับลงมาที่โลเดิมนะ ทั้งปีทั้งชาตินะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะ ตั้งแต่เมษานะครับ พฤษภามิถุนามึงอยู่ที่เดิม ต้นปี มึงก็อยู่ตรงนี้ นี่ ธันวา มกรา ยังอยู่ตรงนี้ที่เดิมไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ถ้ากับเอาคอยนี่ โซชัดโซเซมากสำหรับ Polkadot นะ ก็ สามทีแล้วเนี่ยไหลหัวไหล ถ้ามึงลงตรงนี้ก็คือตกนรกแล้วนะครับสำหรับ Polkadot อ่ะ มาดูที่ เค เอส เอ็ม มั่งนะครับ จริงๆมันควรจะไปกับตัวขึ้นไปกันได้แล้ว นี่ก็คือเหมือนกันนะ ตั้งแต่เมษานะครับ จนถึงตรงนี้ก็ยังไม่ได้ดีดหนีอะไรออกไปเลยนะครับ ช่วงต้นปี ธันวามกราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังไม่ได้ไปไหน ขึ้นไปก็เหมือนเป็นขึ้นไปแบบ โอ้โห นิดเดียวอ่ะ ถ้ามึงเทียบกับจุดที่มึงลงมานี่คือแบบมึงเป็นเหรียญขยะแล้วอะตอนนี้บอกตรงๆนะ ก็คือ all time high เดิมมึงหกร้อย ตอนนี้มึงอยู่ที่สามสิบเนี่ยนะครับ ราคาเหลือแค่เท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ไม่ได้มีความคิดจะกลับตัวขึ้นไปกันเลย อย่างน้อยๆมันก็ต้องมาวิ่งแถวหกสิบบ้างที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี่คือ ไม่ได้คิดจะกลับขึ้นมานะครับ ดังนั้นก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ มาดูที่ Doge กันบ้างนะครับ Dogecoin ตอนนี้นะครับ ก็ ร่วงลงมานะครับ แต่ยังดีที่ยังไม่ได้ลงถึงโลเดิมนะครับ ที่ พันสอง เอ้ย ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ เปิดแท่งกลับหัวขึ้นไปในใน time frame day ก็ลุ้นค่อยๆกลับตัวขึ้นมาแล้วกัน หวังว่าจะยืนกันไหวนะครับ ในช่วงนี้ ชิบะเหมือนกันนะครับ ชิบะก็เปิดแท่งกลับตัวมานะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าแค่กดตรงนี้ อ่ะ ก็ยังเบรกออกมาไม่ได้นะครับ ดังนั้นชิบะต้องยืนเหนือ สองพันสี่ร้อย ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าตอนนี้ไม่ทำ lower low ก็ถือเป็นสัญญาณที่เริ่มจะโอเคนะครับ มาที่หมาบ้องนะครับ อ่ะหมาบ้องมีเส้นกดตรงนี้เบรกออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าขึ้นมาชนแนวต้านนะครับ ก็ อันนี้ผมก็แจ้งคนในกลุ่มไปนะว่ามันวิ่งมีโอกาสวิ่งมาชนแนวต้านก่อนที่โซน สามพัน ตรงนี้นะครับ ถ้าผ่านขึ้นไปได้ ก็จะไต่มา สามพันหกร้อย นะครับ เป้าถัดไปเนาะอ่ะมาต่อกันที่น้องบอม อ่ะ บอมเม่นะครับ หลุดเทรนขาขึ้น ตอนนี้กำลังกลับมา retest นะครับ ถ้ากลับขึ้นมาไม่ได้อาจจะลงต่อนี่คือสัญญาณอันตราย แต่ถ้ากลับขึ้นมาได้ เป้าถัดไปก็จะอยู่ตรงนี้แหละประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ หมื่นสองพัน แล้วก็ไล่ขึ้นมานี่ประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน ตรงนี้นะครับ แนวต้าน อ่ะ มาดูที่ฟอกกี้นะครับ ฟอกกี้นี่หลุดนะครับ หลุดเทรนขาขึ้นตรงนี้ไปนะครับ ก็ มีการลงมาด้านล่างนะครับ ลงมาเล่นข้างล่างกันตรงนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าจะกลับตัวขึ้นมาได้หรือเปล่า ถ้ากลับขึ้นมา retest ไม่ผ่านบริเวณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แปลว่าหมดรอบเตรียมลงต่อนะครับ มาต่อที่เปเป้นะครับ เอ๊ะ ทำไมเปเป้ อ๋อ P เกินไปตัวหนึ่ง อ่ะ เปเป้นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเหมือนกันเลย เป็นลักษณะวิ่งเป็น downtrend ลงมา แต่ว่าแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณโซน พันสี่ร้อย นะครับ ถ้าผ่าน พันสี่ร้อย ได้อาจจะพุ่งกลับตัวขึ้นมาใหม่นะครับ ขึ้นมาแล้วทำ flag วิ่งลง ก็ถ้า break flag ได้ก็ลุ้นกลับตัวขึ้นมาที่เดิมแล้วกัน นะครับ อ่ะ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ เท่าที่ดูเนี่ย เราจะเห็นเจ้าน็อตมาแรงมากเลยนะครับ น็อตคอยนะครับ เออ อ่ะ น็อตคอยนะครับ ก็ถ้าดูจากลักษณะการลงมาตอนนี้นะครับ ขาลงน่าจะจบแล้วนะ เออ เพราะว่าเบรกหัวทิ่มโผล่มาข้างบนแล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้ อาจจะเป็นโอกาสนะครับ ให้เจ้า Notcoin เนี่ยมีโอกาสขึ้นกลับไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีลักษณะเหมือน falling wedge นะครับ ก็คือถ้าเบรก falling wedge ออกมาได้เป้า target ก็น่าจะอยู่แถวๆ high เดิมโซน สองพันหกร้อย ตรงนี้ นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น target ที่น่าสนใจ เนาะ เออ ตัวต่อมานะครับ Pendle มันตายไปพักใหญ่แล้วมันกลับมาแล้วใช่ไหม เออ มาดู Pendle กัน อ่ะ Pendle ก็น่าจะทรงคล้ายๆกับไอ้เจ้า เจ้าน็อตเมื่อกี้เนาะหลังจากที่ว่ามัน อ่ามันโดนลูดลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้วิ่งชนแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าผ่านโซนประมาณ ห้าจุดหก ตรงนี้ไปได้เนี่ย น่าจะเป็นโอกาสค่อยๆไต่กลับขึ้นมาแนวต้านถัดไปอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด นะครับถ้าผ่านโซน ห้าจุดแปด ไปได้นะครับก็เป็นโอกาสให้กับตัวขึ้นไปด้านบนไปเล่นกันที่โซน แถวนี้ต่อนะครับ ห้าจุดแปด หกจุดศูนย์ แล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคก็วันนี้นะครับหากใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับในการวิเคราะห์วันรุ่งขึ้นนะครับส่วนตอนนี้คนที่ลงเนี่ยก็จะเป็นคนที่ขึ้นไปเมื่อวานนะครับวันนี้ก็ โดนหมัดเคาน์เตอร์สวนกลับลงไปนะครับก็ทำให้ราคาเนี่ยวิ่งลูดกลับลงไปข้างล่างนะครับยังไงวันนี้ก็ ลุ้นกันอีกทีนึงตอนตีหนึ่งแล้วกันนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับ